ก็มีจองพาราของแต่ละหมู่บ้าน
ปีที่แล้วหนักแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่หนักขนาดนี้ แม้ฝนจะตกก็ ไม่หวั่นนะครับก็จะมีสะพานไม้ไผ่
นะครับอากาศ
ครับสวัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้ผมอยู่ที่งานปอยเหลิน11นะครับ ชาวไทยใหญ่นะครับ
ตามฝน
แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ
แห่จองพารา
ตอนนี้แห่จองพาราใช่ไหมคุณเอี้ยงครับ
ค่ะงานปอยเหลิน11เจ้าอันนี้นำขบวนมาละเดี๋ยวจองพาราน่าจะมาทีหลังเนาะ
ครับโอ้โห ครับ
ตอนนี้จินนี่อยู่ข้างบน ฝนตก
โอ้โห ฝนตกนะครับก็ขบวนจริงๆสวยๆงามๆนะแต่ว่าฝนตกนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องรีบเข้าร่มเนาะ
ครับ
มาละขบวนแตก
ขบวนแตกแล้วตอนนี้ โอ้โห
ก็ตอนนี้คือต้องรอจองพาราเนาะมีการแห่ทุกปีเนาะ
ครับ
ช่วงออกพรรษา
ครับ ครับฝนก็ตกต้อนรับงานประเพณีของชาวไทยใหญ่นะครับตอนนี้
ประเพณีปอยออกพรรษาเนาะหรือว่าปอยเหลิน11นะคะ
ครับ นี่ดูโอ้โห ฟ้า พายุฝนก่อนตอนนี้ โอ้ เห็นชาวบ้านว่าตกทุกปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ เสียดายนะ
ขนาดเสียงมายัง
รำนกกิงกรา บรรยากาศก็จะ
ฝั่งนู้นดีกว่าพี่พิมแสงมันได้กว่าปะ
พอดีว่าอุปสรรคตอนนี้คือฝนนะครับเราก็จะเดินตามขบวนกันไป นะครับ เราสาวงามก็ต้องใช้ร่มกลางครับ
จ้า
<laughs> เราก็เช่นกัน เดินตามเหล่าน้องๆฟ้อนรำนกกิงกระราครับ
ตามกินกะลาไป
ครับ
รู้จักฟรีนะคะ
ครับนี่งามมาก สวัสดีน้องจีนี่โอ้โห
นี่ค่ะ
เป็นไงบ้างฝนตกนะ
เปียกฝนใช่ค่ะฝนตก
ปกติ ตกทุกปีหรือเปล่าครับ
ค่ะปีที่แล้วก็ตกค่ะใช่ใช่
ปกติฝนตกทุกปี อ๋อตกแบบนี้เลย แล้วน้องจีนี่ได้มาร่วมขบวนแบบนี้ไหมครับ
อ๋อปีที่แล้วมาร่วมเดินขบวนค่ะ
เอาเหรอแต่ปีนี้
ของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อ
ปีนี้ไม่ได้เดิน
ไม่ได้เดินนะครับนะครับโอ้โหพี่ก็เพิ่งมาร่วมงานนะครับค่อนข้างจะคึกคักมาก
หาที่จอดรถยาก
ปีนี้เขาทำใหญ่อยู่นะคะเขามีกระทงเขามีจองพลาของแต่ละหมู่บ้านประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
อาจจะเป็นแต่ละหมู่บ้านหรือว่าแต่ละหน่วยงานอะไรอย่างนี้แล้วแต่
พอจะรู้ความหมายไหมคะจองพารานี่
งาน
ในทางของไอ้พระพุทธศาสนาปกตินะคะคือจองพาราเนี่ยเป็นภาษาไทยใหญ่ค่ะก็คือเขาเนี่ยสร้างเพื่อที่แบบต้อนรับพระพุทธเจ้านะคะกับจากชั้นดาวดึงส์ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นการทำบุญหรือว่าการเฉลิมฉลองต้อนรับค่ะแล้วก็อย่างพวกนกโตหรือว่าการแสดงมหรสพพวกนี้ก็จะเป็นแบบเลียนแบบสัตว์ป่าหิมพานต์ค่ะที่จะออกมาเต้นต้อนรับพระพุทธเจ้าที่กลับมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
โอ้โหได้ความรู้เนาะแต่ที่แน่ๆน้องฝนไม่ยอมหยุดเลย
โอ้ ฝน แสดงว่ามีมนต์
จุ่มช่ำ
อ่ะ
ขลังจริงๆขอฝน
ได้ค่ะจุ่มช่ำทุกปี
ครับโอเคครับก็ได้ความชุ่มชื่นกลับไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยเนาะครับ
เอ็นดูน้องๆเปียกหมด
ใช่
เดี๋ยวทุกปีค่ะฉ่ำบุญฉ่ำบุญ
จริง
<laughs> ครับชามบุญนะ
กินกะลาเปียกหมด
ฉ่ำบุญค่ะ
ได้
มีกี่หมู่บ้านไม่รู้นะเนาะ
มาไม่
เยอะอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆค่ะปีนี้ขบวนยาวมากค่ะ
อ๋อครับ
ยาวกว่าทุกปี เพราะว่าปีที่แล้วไม่มีการทำจงพารา
ครับ
ประกวดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะดูขบวนกันเรื่อยๆเนาะ
ค่
ได้
เดี๋ยว
ะเก็บบรรยากาศ
หลบอยู่หลังร่มก่อน
เดี๋ยวไปหามุมก่อน
<laughs> ครับมาตอนนี้เราก็ คนกระหน่ำละโอ้โห
ขบวนหยุดชะงัก
ขบวนเราก็หยุดชะงัก ครับสังเกตว่าถึงแม้ฝนจะตกขบวนก็ยังดำเนินต่อไปนะครับพร้อมกับผู้คน ที่มาดู งานในวันนี้เดินขบวนในวันนี้นะครับโอ้โห เราก็ต้องฝ่าฟันฝนเหมือนกันตอนนี้ครับนะ ไป เป็นไงบ้าง
อยู่ตรงนี้แหละแจ้
<laughs> หลบตรงนี้ไหม
หามุมอยู่คนเดียว
ได้ ดูแต่ละคนก็ พร้อมใจกันมาเพื่อที่จะมาชมขบวนสวยๆนะครับ
ตกหนักนะ
ตกหนักนะ
อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะสว่างดี
มาละ ถึงแม้ฝนจะตกก็ ไม่หวั่นนะครับ ขบวนก็ยังดำเนินต่อไป เนี่ย บรรยากาศคึกคักคึกคืนนะครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับ โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามนะครับถึงแม้ว่า จะโดนฝนกระหน่ำนะครับ นี่ ตัวโตด้วย โอ้ตกหนักกันเนี่ย โอ้โห ดู ตกหนักมากจีนี่ไหวไหมเนี่ย ได้อยู่นะ โอ้หนักมากหนักมากครับ อะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ <laughs> อ่ะ อุบิเหตุหนึ่งนะครับ ไปต่อ อ๋อหลอดไฟแตกนะครับ ไฟอย่าดับไฟอย่าเพิ่งดับไฟอย่าเพิ่งดับ ใจเย็นๆ ฝนตกได้ไฟอย่าเพิ่งดับ โอ้โห ตกแรงมาก โอ้อ่ะ ตกแรงไม่พอลมมาอีกเลย
เอาไงเนี่ย
ไงเราไปหาที่หลบกันไหมเนี่ย ลมมาอีกแล้วตอนนี้ หลบไปหลบฝนไหม
ไปข้างหน้าไหม
ครับป่ะ โอ้แต่ข้างบนเขาก็ยังเดินกันอยู่นะเนี่ย
ยังบอกเขา
โอ้ตกหนักจริงๆครับ โอ้ โอ้โห อ่ะสงสัย Beerทริปต้องหาที่ร่มอยู่แล้วไม่ไหวละ หนักเกินไปแล้วครับนะหนักเกินไปหนักเกินไป โอ้โห มาแล้วนะครับ โอ้โห ปีที่แล้วหนักแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่หนักขนาดนี้ ปีนี้หนักมากใช่ไหมโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวอะ
เกี่ยวหมดแล้วจ้ะ
เปียกหมดแล้วตอนนี้
เตียวไวเกินอ่ะ เขาเตียวไวเกิน ไปโจกันปุ้นอ่ะ
ฝนมันตกแล้วก็ <laughs> อันนี้อยู่กัน
ปิกมายังเกา เป็นได้พ่อไปที่
เสียดายเนาะ ฝนตกแรงไปหน่อยเสียดายมาก
เสียดาย ตกแรงมาหน่อยละอย่าตกแรงมาก เสียดายขบวนเนาะสวยงามเลยอ่ะ
งานดีๆแบบนี้นะเสียดายครับ
แม่
ครับ โอ้มาแล้วอะไรเอ่ย ครับ อ่ะน้องสาวมาเสิร์ฟมาให้อ่ะครับ อ่ะดูสาวกินก็ฟินแล้วตอนนี้ครับ <laughs> ครับ ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ ที่บ้านผาบ่องนะครับก็เมื่อคืนค่ำคืนที่ผ่านมาเราโดนฝนกระหน่ำนะเสียดายขบวนสวยๆเนาะ ก็ยังอยู่กับน้องจีนี่คนงามเจ้าควะจ้า
สวัสดีครัว ค่ะ
ฝนก็ยังตกไม่หยุดนะ
ฝนก็ยังตกไม่หยุดจริงๆค่ะ
ใช่ พอดีขบวนเมื่อคืนสวยสดงดงามแต่ว่าฝนกระหน่ำก็เลยอยากจะพาน้องจีนี่มาเที่ยวต่อเนาะครับมาปลอบขวัญ <laughs> เพราะเมื่อคืนฟ้าร้องฟ้าลั่นเหลือเกิน
ใช่โอ้โฮ เราก็ไปยืนเป็นสาวน้อยตกน้ำ <laughs>
ใช่เปียกปอนกันหมดเลยเมื่อคืนนี้
ใช
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานข้าว
่ ใช่ค่ะสะพานข้าวก้าวเพื่อสุขใช่
ก้าวเพื่อสุข ครับ วิวสวยๆฝนปรอยๆ
วิวข้าวสวย
ครับ เดี๋ยวจะพากันมาเดินเล่นชมบรรยากาศสวยๆทุ่งนาเขียวขจีแล้วก็มากินของอร่อย ที่ร้าน
ปิงชู
ครับได้เลยป่ะเดินสักนิดนึงครับ อ่ะคนนี้เป็นไงเมื่อคืน
ไปแล้วเจ้า โหชุ่มฉ่ำนะกะ
ชุ่มฉ่ำใช่ไหมครับ
ชุ่มฉ่ำ เห็นเขาใส่ชุดไตสวยมาก
ครับ ป่ะ ก็จะมีสะพานไม้ไผ่
ไปจ้ะ
มาเซลฟี่กันได้นะครับนี่ ทุกคนก็ใส่ชุดไทยสวยมาเลยนะครับนะ <laughs> ไม่สูงแค่
สูงค่ะโอ้เป็น
<laughs> ครับโอ้ชุดงามเนาะ
งาม
ครับ
ห้างหลีแต่แต่ค่ะ
ห้างหลีห้างหลีครับ <laughs> โอ้นี่นาข้าว
กำลังออกรวง
มี ออกรวงแล้วเนาะครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว ไป มีจุดเซลฟี่ข้างหน้านู้นก็เป็นเจ้าโตตัวใหญ่ๆนะครับ
ใช่
ข้างบนนี่แหละไอ้นี่
โซเมื่อวานที่เราไปดูกัน
ใช่
ไม่กล้าขึ้นกันนะ
ตรงนี้ไหมน้องจินี่ <laughs> ข้างหลังนู่นก็เป็น
ได้ค่ะ
วิว
ภูเขา ต้นไม้เขียวทึบเลยนะครับ
หน้าฝนเนาะงามๆเลย
ใช่ ใครที่มาช่วงนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศแบบนี้ไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดินตามน้องจินี่ ไปแล้ว
โอ้
วิว 360องศาเลย
ว้าว ครับ ปกติจินี่มาบ่อยไหมครับเนี่ย
หมุน มาบ่อยค่ะมาเขามีร้านอาหารด้วยค่ะมีโซนข้างในจะเป็นห้องแอร์ก็จะเป็นพวกบิงซูหรือว่ากาแฟค่ะส่วนโซนข้างนอกก็จะมีข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูค่ะแล้วก็ผัดไทยสปาเกตตีอะไรอย่างงี้มีค่ะมีสปาเกตตีไส้อั่วมี
อืม โอ้หลายอย่างเนาะ
ใช่แล้วก็ข้างหลังจะมีมุมให้เด็กเนี่ยเขาวาดรูปได้ค่ะใช่เขามี งาน paint เล็กๆค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคนะ
หลากหลายมาก
หลากหลาย
กับวิวตรงนี้
มาครบจบที่เดียว
ครับ
360องศาหมุนดิ
ค่อยๆแพนกล้องช้าๆนะครับกับ การอัปเดตมาแม่ฮ่องสอนของเราในครั้งนี้นะครับ
ที่สำคัญมีที่พักด้วยนะคะเราเคยมานอนเนาะ
ครับ ใช่สมัยยุคแรกๆมา ครั้งนั้นเนาะ
ค่ะ
4-5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยัง สวยสดงดงาม
โอ้ดูหมอกฝั่งนู้นน่ะ
ดู นึกว่าภูเขาไฟฟูจิ นู่นโอ้โห
อืม
ภูเขาไฟฟูจิหอมแม่ฮ่องสอนนะเนี่ย <laughs> อ่ะ แผนช้าๆนะครับนี่ วิว360องศา นี่ข้างหน้านู่นก็เป็นเจ้าโตสีขาวเนาะ
หีบตรงนั้นไปที่หีบอันนั้นก็น้ำมันเนาะ
ครับนี่
มีเครื่องหีบโบราณ นี่เป็นเขาใหญ่
ไปน้องจินี่เดินดีๆนะครับลองลื่นนะโอ้ดูมุมนี้สูงมากเลยนะ
ได้
ครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาเที่ยวกันได้ ได้เสพธรรมชาติสวยๆสดชื่น ช่วงปลายฝนต้นหนาว ห้างหลีแต่แต่ค่ะ ถ้าสวยภาษาลิซูว่าไงนะครับ
อาคือบิว
ฮะ
อาคือบิว
อะคือบิว
อาคือบิว
อะคือเบียวอะคือเบียว
อาคือบิว
อ๋ออะคือเบียว
บิวบิวอาคือบิว
โอ้โห
<laughs> สวยมากๆ
ครับ
คือเบีย
โอ้โห
อ่ะสวยทุกมุม
ใช่
มีเขาเรียกว่าประวัติค่ะของประเพณีของในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
ใช่
จะมีประเพณีปอยสางลอง
มีอะไรบ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เดือนเมษา
ประเพณีปอยจ่าตี
ใช่ค่ะแล้วก็
ประเพณี
ปอยอ่องจ๊อด
ปอยอ่องจ๊อดโอ้ชื่อแปลกมากเลยอ่ะ
จอร์จ อ่องจอร์จประเพณีสุดท้ายของ
ใช่
เออ
ปฏิทิน12 เดือน
ปอยจ่าตีนี่เป็นประเพณีเจดีย์ทรายอะค่ะเหมือนของบ้านของคนเมืองเรา
อ๋อประมาณเดือน
อ๋อ
ก่อทรายใช่เดือน6 ค่ะ
พฤษภา
ครับ
เดือน6ของชาวไทยใหญ่
อืมจ้ะ
เป็นประเพณีขอฝนด้วยค่ะใช่
แล้ว ถึงว่านะฝนเยอะเลยปีนี้ <laughs> เมื่อคืนก็จะเป็น
<laughs>
แห่
แห่จองพาราจองพารา
แห่จองพารา
ออกพรรษาออกหว่าค่ะ
ครับ ก็อย่างน้อยๆก็ได้เห็นขบวนสวยๆเนาะ
ใช่
มีฟ้อนรำนก
ลำนกลำโตกิ่งกะลา
ครับ
ใช้กาลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็
จะเป็นการแสดงของชาวไทยใหญ่อะค่ะ
ครับก็มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยเนาะ
ใช่
เราได้มาสัมผัสครั้งแรกก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับ ไปที่ไหนโดนฝนกระหน่ำตลอดเลย <laughs> Beerทริปหมานฝน
<laughs> ชุ่มฉ่ำจองพาราเนี่ย ถ้าในสมัยก่อนเนี่ยก็คือการทำเนี่ยต้อนรับพระพุทธเจ้าค่ะกลับมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้ามันเป็นสมัยนี้ก็คือในการร่วมกันจัดขบวนในการทำจองพาราก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ยมีความสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันค่ะเพื่อให้ชุมชนเนี่ยชนะ ให้เราเนี่ยชนะไอ้จองพาราเนี่ยค่ะคือประกวดมีการประกวดกันด้วยค่ะใช่
อืม ครับครับ
มันเป็นกลอุบายในการว่าให้คนในชุมชนเนี่ย สามัคคีกันรักใคร่กัน
อ๋อเมื่อคืนน้องอธิบายแล้วแต่ว่าพอดี
ถูก
ใช่ฝนตก
เสียงดังฝนตกด้วย
อาจจะเสียงดัง
ใช่
ใช่ใช่
ก็เลยให้พูดให้ฟังอีกรอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใครที่พลาด มาเที่ยวปีนี้ปีหน้ามาได้
ปีหน้าก็มีทุกปีค่ะใช่ค่ะ
มีทุกปีเนาะ เพื่อใครสนใจปีหน้ามาเที่ยวได้นะปีนี้มาไม่ทันไม่เป็นไรมาดูคลิปเราก่อน
ใช่ ค่ะถ้าไม่งั้นก็
นะครับ
search เลยก็ได้ค่ะงานปอยเหลิน11ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับโอ้โหทั้งสวยและเก่งอธิบายได้ชัดเจนนะครับปลายข้าว
ขอบคุณค่ะ
มีหลายอย่างอาหารก็มีนะ มีสดกาแฟนี่ของเล่น
โอ้ส้มตำปูปลาร้า
อืม ได้เหรอ
จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้น
ถามรถนะ
ชาเขียว
อืม
แล้วก็
ชานม
ชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน
ก็
ปังเย็นโอ้โห
ปอดพวกกับปังเย็นนะ
มา
ชาเขียวนี่เดอะเบส
ครับ
อร่อยอันนี้โดนใจ
ครับ เขาเรียกชอบกินหวานอยู่ละ อือฮึครับ